สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่ ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีครับ ก่อนเกมแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับผมจะ ไปเยือนบริมลีย์นะเว้ยเฮ้ยบริมลีย์นะครับผมคืนนี้ รอบชิงคาราบาวครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราต้องได้แชมป์นะ แชมป์แรกของเอริกเทนฮากต้องมาสำหรับผมนะ ถ้าทุกคนได้แชมป์เรามาดูกันพรุ่งนี้ ผมขออนุญาตใส่ เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทำงานได้ปะ <laughs> ขอหัวหน้าได้ปะ คืนนี้ครับผมคาดว่า เราจะโหมบุก ผมคิดว่าเอริกเทนฮากครับผมจะจัดผู้เล่นตัวจริงที่ ผมว่าน่าจะดีที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าใครได้ดูมาเอริกเทนฮากเน้นทุกเกมอยู่แหละโดยเฉพาะแมตช์เนี้ยผมว่าเอริกเทนฮากจะเน้นมากๆแล้วก็ ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าพลาดนะครับผมแล้วก็ นิวคาสเซิลนะครับยัง เขาขาดผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับเขาขาดผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ใครหน้าที่เรายืมมาก็ลงไม่ได้นะครับเพราะว่าติดคัพไทนะครับที่ลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วกับรายการนี้เพราะฉะนั้นครับผู้รักษาประตูของเขาจะเป็นเคเลเฮอร์ซึ่งอันตรายมากๆนะครับผมสำหรับนิวคาสเซิลนะครับ ทุกคนรู้ศักยภาพของเคเลเฮอร์ดีถูกปะนั่นแหละทุกคนที่ดูบอลมารู้ศักยภาพเคเลเฮอร์ดี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ11ผู้เล่นตัวจริงที่คิดว่าน่าจะพร้อมที่สุดสำหรับผมนะ ผู้รักษาประตูแน่นอนครับ หลวงปู่เดยังไงแม่งก็ต้องตัวจริง อย่าเอานั่งสำรองเลยเอาหลวงปู่เดเล่นตัวจริงไปเลยครับ เซนเตอร์นะครับผมราเฟลวารานนะครับผมมีลิซันโดมาติเนสแล้วก็ขนาบข้างซ้ายขวามาพร้อมกับลูกชออารอนวานบิซาก้าผมว่าได้ลงแน่ๆนะครับแล้วก็ ตรงกลางซาบิเซอร์เกมเนี้ยผมว่ายัง นั่งเป็นสำรองก่อนนะครับเพราะว่าคาเซมิโร่เมื่อจับคู่กับเฟดครับทุกคนเห็นศักยภาพของเฟดแล้วเฟดล่างทองเป็นยังไงเหมือนสุ่มกัญชาเหมือนที่ทุกคนพูดหลายๆช่องอะเฟดเหมือน สุ่มกัญชาแต่เมื่อเขามีคาเซมิโร่นะครับลองเล่นลองข้างหลังเขาเล่นเกมรับให้รอสกรีนบอลข้างหลังเขาให้ผมว่าเฟดจะมีอิสระในการไล่บอลมากขึ้นผมว่าเฟดเด่นมากๆเฟดเด่นมากๆเมื่อมีคาเซมิโร่คอยสกรีนบอลด้านหลังให้นะครับ เฟดคาเซนะครับผม จอมทัพเบอร์10ผมว่าน่าจะใช้เป็นบรูโน่แฟร์นันเดสนะไม่น่าจะพลิกแพงเอา วอลเวคคอร์สนะครับมาเล่นตรงเบอร์10แล้ว ผมว่าเกมนี้เวคคอร์สน่าจะยืนเป็นหน้าเป้านะครับบรูโน่จอมทัพเบอร์10ครับ ซ้ายมาคาราฟอร์ดถ้าเช็คฟิตผ่านนะเพราะว่าผมดูที่เว็บตอนนี้คือมาคาราฟอร์ดเช็คฟิตถ้าเขาเช็คฟิตผ่านแน่นอนครับมาคาราฟอร์ดเป็นตัวจริงฝั่งซ้ายแน่ๆฝั่งขวาผมอยากให้เป็นจาดอนซานโช ซานโชลากเลื้อยนะครับผมตัดบอลอะไรทำได้ดีทุกอย่างนะครับสกอร์ที่คาดแน่นอนครับทุกคน เราต้องชนะ ถึงแม้จะเฉือน ถึงแม้จะเหนื่อย 1-0 2-1 ผมว่ามีแน่นอน ไม่ได้ลากไปถึงจุดโทษ อย่างแน่นอนครับสำหรับเกมค่ำคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ฝากทุกคนไว้ด้วยกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเล็กๆให้เราหน่อยนะครับ LSW แฟนผีครับ บ๊ายบาย